ในโลกที่การตลาดรู้ทันคุณ และตลาดหุ้นเล่นกับความโลภ เราจะพาคุณไปถอดรหัส สิ่งที่สมองสั่งให้กลายเป็นกำไรในกระเป๋ากันครับ กับคิดยังไงก็เงิน เคยไหมครับ จังหวะที่เสียงแจ้งเตือนจากแอปธนาคารดังขึ้น ติ้ง แล้วข้อความบนหน้าจอมันบาดใจเหลือเกินว่า ยอดเงินคงเหลือของท่านต่ำกว่ากำหนด วินาทีนั้นแทนที่คุณจะหยุดใช้เงิน แล้วหันมาประหยัดอดออมเหมือนที่ตรรกะคนจะเป็น แต่เชื่อไหมครับ ว่าสมองของคุณกลับสั่งการตรงกันข้ามเลย คุณกลับรู้สึกอยากจะกดสั่งกาแฟแพงๆสักแก้ว หรือกดซื้อของในตะกร้าออนไลน์ที่ดองไว้ทั้งที่เงินในบัญชีแทบจะไม่เหลือแล้ว ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้น วันนี้ผมจะพาคุณไปถอดรหัสพฤติกรรมสุดแปลกนี้ ที่เรียกว่า ภาวะการต่อต้านทางจิตวิทยา หรือปฏิกิริยาต่อต้านเมื่อถูกสั่งห้าม ยินดีต้อนรับสู่รายการคิดยังไงก็เงินครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมยิ่งเงินน้อย เรายิ่งหน้าใหญ่ และทำไมคำเตือนว่าเงินหมดถึงเป็นตัวกระตุ้นให้เราหมดตัวเร็วกว่าเดิม ลองจินตนาการดูนะครับ มนุษย์เราเกลียดการถูกควบคุมเป็นที่สุด เมื่อแอปธนาคารบอกว่าเงินคุณต่ำแล้วนะ ห้ามใช้เยอะนะ สมองส่วนลึกของเราตีความว่า อิสรภาพทางการเงินของคุณกำลังถูกริดรอน และธรรมชาติของมนุษย์เมื่อรู้สึกว่ากำลังจะเสียอิสรภาพไป เราจะทำทุกวิถีทางเพื่อทวงคืนมันกลับมา แม้ว่าวิธีนั้นจะเป็นการทำร้ายตัวเองก็ตาม
การที่คุณรูดบัตรหรือสแกนจ่ายค่าอาหารมื้อหรูทั้งที่เงินเตือนขีดแดง มันคือการประกาศอิสรภาพเล็กๆน้อยๆให้สมองรู้สึกว่าฉันยังควบคุมชีวิตตัวเองได้ ฉันยังมีอำนาจซื้ออยู่ เนี่ยแหละครับคือกับดักแรก แต่ความน่ากลัวมันไม่ได้จบแค่การซื้อกาแฟครับ เพราะเมื่อความรู้สึกต่อต้านนี้ไปเจอกับสิ่งเร้าภายนอก อย่างป้ายลดราคาหรือข้อเสนอจำกัดเวลา มันจะกลายเป็นระเบิดเวลาทางการเงินทันที
จำความรู้สึกเมื่อสักครู่ได้ไหมครับ ความรู้สึกที่อยากจะเอาชนะคำเตือน ยอดเงินต่ำด้วยการใช้เงินเพื่อพิสูจน์อิสรภาพ แต่ทีนี้ลองจินตนาการต่อว่า ในขณะที่คุณกำลังหงุดหงิดกับตัวเลขในบัญชี จู่ๆแอปช้อปปิ้งก็เด้งแจ้งเตือนเข้ามาว่า สินค้าที่คุณดูไว้เหลือ สอง ชิ้นสุดท้าย และลดราคาเฉพาะ หนึ่ง ชั่วโมงนี้เท่านั้น คุณจะทำยังไงครับ ร้อยทั้งร้อย มือของคุณจะกดสั่งซื้อเร็วกว่าปกติเป็นเท่าตัว นี่คือสิ่งที่เศรษฐศาสตร์พฤติกรรมเรียกว่า อคติความขาดแคลนครับ ปกติแล้วของที่มีน้อยหรือมีเวลาจำกัดมันน่าดึงดูดอยู่แล้ว แต่เมื่อมันมาเจอกับภาวะจิตใจที่เรารู้สึกว่าเงินเราก็ขาดแคลนเหมือนกัน สมองเราจะเกิดอาการตื่นตระหนกแบบคูณสองครับ เราจะรู้สึกว่าถ้าฉันไม่ซื้อตอนนี้ ฉันจะสูญเสียทั้งโอกาส และสูญเสียอำนาจในการครอบครองของชิ้นนั้นไปตลอดกาล ในโลกอีคอมเมิร์ซนี่คือกลยุทธ์ไม้ตายเลยครับ เขาไม่ได้แค่บอกว่าของจะหมด แต่เขาเล่นกับความกลัวของคุณ ในช่วงที่คุณเปราะบางที่สุด ส่วนในโลกการลงทุนนี่คือต้นตอของอาการที่เรียกว่ากลัวตกรถครับ พอเห็นพอร์ตแดงเงินสดในมือน้อย แต่อยู่ๆหุ้นตัวหนึ่งก็พุ่งขึ้นมา สมองคุณจะสั่งให้กระโดดเข้าใส่ทันที เพราะกลัวว่าจะพลาดโอกาสรวย ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันอาจจะเป็นยอดดอยก็ได้ แต่เชื่อเถอะครับว่าการตัดสินใจซื้อเพราะกลัวของหมด ยังไม่ใช่จุดที่แย่ที่สุด เพราะเมื่อคุณกดซื้อไปแล้ว และเงินมันลดลงไปอีก คุณจะเข้าสู่สภาวะจิตใจอีกแบบหนึ่งที่อันตรายกว่าเดิม แบบที่เรียกว่า ช่างมันเถอะ ไหนๆก็พังแล้วพังให้สุดไปเลย
คุณเคยกินบุฟเฟ่ต์แล้วอิ่มจนจุก แต่พอเห็นของหวานก็ยังยัดเข้าไปอีกไหมครับ หรือเวลา diet แล้วเผลอกินเค้กไปชิ้นหนึ่ง แล้วบอกตัวเองว่าวันนี้ตะบะแตกแล้ว กินให้ยับไปเลย เดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่พรุ่งนี้ ในโลกการเงินก็เหมือนกันครับ สิ่งนี้เรียกว่าปรากฏการณ์ช่างมันเถอะ หรือพฤติกรรมเทหมดหน้าตักเมื่อผิดแผน หลังจากที่คุณแพ้ภัยตัวเองจากตอนที่แล้ว กดซื้อของเพราะกลัวหมด หรือซื้อกาแฟเพราะอยากประชดแอปธนาคาร จนยอดเงินมันลดฮวบลงไปอีก แทนที่คุณจะหยุด สมองกลับบอกว่าไหนๆเงินก็เหลือไม่พอจะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้ว จะเหลือ ห้าร้อย หรือเหลือศูนย์บาทก็ค่าเท่ากัน งั้นใช้ให้หมดเลยแล้วกัน นี่คือจุดที่อันตรายที่สุดครับ เพราะมันคือการละทิ้งเหตุผลโดยสิ้นเชิง ในแอปช้อปปิ้งคุณจะเริ่มกดซื้อของจุกจิก ของชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ไม่ได้จำเป็นเลย เพียงเพราะอยากจะทำให้ยอดเงินมันกลม หรือแค่รู้สึกว่าเศษเงินที่เหลือมันไม่มีค่า ส่วนนักลงทุนนี่คือจังหวะที่คุณจะเลิกสนใจวินัย แล้วเริ่มเทรดแบบแก้แค้นครับ คือการใส่เงินก้อนสุดท้ายลงไปในสินทรัพย์สิ่งเสี่ยง หวังว่าจะได้คืนมาครั้งเดียว หรือไม่ก็หมดตัวไปเลย เพราะความรู้สึกว่าไหนๆก็พังแล้ว มันกัดกินใจ แต่คุณรู้ไหมครับว่า ลึกๆแล้วการที่เราใช้เงินจนเกลี้ยงบัญชี มันมีรางวัลทางเคมีบางอย่างซ่อนอยู่ที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาวูบหนึ่ง ซึ่งสารเคมีตัวนั้น มันสั่งการให้เราเสพติดการช้อปปิ้งเพื่อเยียวยาจิตใจ
ลองนึกภาพตอนที่คุณกดยืนยันคำสั่งซื้อ หรือตอนที่คุณรูดบัตรผ่าน วินาทีนั้นความเครียดเรื่องเงินที่มีอยู่ มันหายวับไปชั่วขณะ ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกตื่นเต้น และฟินเล็กๆ ใช่ไหมครับ นั่นเพราะสมองของคุณกำลังหลั่งสารแห่งความสุข หรือโดปามีนออกมา เพื่อเยียวยาความเครียดจากการเห็นยอดเงินคงเหลือต่ำ มันฟังดูย้อนแย้งนะครับ เราเครียดเพราะไม่มีเงิน แต่เรากลับใช้เงินเพื่อคลายเครียด นี่คือกลไกที่เรียกว่า การบำบัดด้วยการช้อปปิ้งหรือการซื้อความสุขชั่วคราว เมื่อเราเห็นตัวเลขสีแดงในบัญชี ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาครับ สมองเลยมองหาทางออกที่เร็วที่สุด และการช้อปปิ้งหรือการกดคำสั่งซื้อหุ้น คือทางลัดที่สมองเรียนรู้ว่าทำแล้วจะรู้สึกดีทันที
แพลตฟอร์มออนไลน์รู้เรื่องนี้ดีครับ เขาถึงออกแบบให้การจ่ายเงินมันง่ายที่สุด ลื่นไหลที่สุด เพื่อให้คุณได้รับโดปามีนเร็วที่สุด ก่อนที่สติจะกลับมาทำงาน ในมุมการลงทุน นี่คือสาเหตุที่คนติดดอยมักจะหาหุ้นตัวใหม่เล่นตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะวิเคราะห์มาดี แต่เพราะต้องการความตื่นเต้นจากการกดซื้อ เพื่อกลบความเจ็บปวดจากตัวเลขขาดทุนในพอร์ต แต่ความสุขจากโดปามีนมันอยู่ได้ไม่นานครับ พอของมาส่งหรือพอตลาดปิด ความจริงก็จะกระแทกหน้าเราอีกครั้ง และความเจ็บปวดจากการเสียเงินเนี่ย ตามหลักจิตวิทยาแล้ว มันรุนแรงกว่าความสุขที่ได้ของมาถึง สอง เท่า
เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราทำเงินหาย ร้อย บาท เราจะเจ็บใจมากกว่าความดีใจตอนเก็บเงินได้ ร้อย บาทซะอีก นี่คือกฎเหล็กของเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมที่เรียกว่าการเกลียดความสูญเสีย แต่ความน่าสนใจมันอยู่ที่ว่า พอเราอยู่ในสถานะยอดเงินต่ำ เรากลับยอมเสี่ยงที่จะสูญเสียมากขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงการยอมรับความจริงว่าเราจนลง ฟังดูงงไหมครับ เรานึกถึงตอนที่คุณมีหุ้นที่ขาดทุนอยู่เต็มพอร์ต คุณเลือกที่จะไม่ขาย เพราะถ้าขายเมื่อไหร่แปลว่าการขาดทุนนั้นเป็นความจริงทันที หรือในแอปช้อปปิ้งคุณยอมจ่ายเงินเพิ่มอีกนิดหน่อย เพื่อให้ได้ส่งฟรี หรือเพื่อให้ได้ส่วนลด ทั้งที่จริง ๆ แล้วคุณไม่จำเป็นต้องซื้อของชิ้นนั้นเพิ่มเลย แต่คุณรู้สึกว่าถ้าไม่ใช้โค้ดส่วนลด คุณกำลังขาดทุนหรือเสียสิทธิ์ ทั้งหมดนี้เกิดจากความกลัวที่จะเสียประโยชน์ครับ ยิ่งเงินเราน้อย เรายิ่งหวงแหนสิทธิ์หวงแหนมูลค่าที่เราคิดว่าเราควรจะได้ จนลืมมองภาพใหญ่ว่าเงินต้นเรากำลังลดลงเรื่อยๆ เรายอมเสียเงินก้อนโต เพื่อปกป้องเศษเงินเล็กๆน้อยๆหรือเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีว่าฉันยังไม่ได้ขาดทุนนะ ตราบใดที่ยังไม่ขาย แต่การยื้อความจริงแบบนี้ มันเหนื่อยครับ และมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม บางทีเราไม่ได้แค่หลอกตัวเองนะ แต่เรากำลังพยายามหลอกคนอื่นด้วยว่า ฉันยังโอเคอยู่
เรามาคุยเรื่องหน้าตากันบ้างครับ ในยุคโซเชียลมีเดียไม่มีใครอยากดูจนใช่ไหมครับ ยิ่งตอนที่ยอดเงินในบัญชีแจ้งเตือนว่าต่ำ ความรู้สึกด้อยค่าหรือความกลัวว่าจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น มันจะพุ่งสูงขึ้น พฤติกรรมนี้เรียกว่าการใช้จ่ายเพื่อรักษาหน้า หรือการพิสูจน์สถานะทางสังคม ยิ่งคุณรู้สึกไม่มั่นคงทางการเงินมากเท่าไหร่ คุณยิ่งมีแนวโน้มจะซื้อของที่แสดงสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนม กาแฟแก้วแพงๆ หรือ gadget รุ่นล่าสุด เพื่อสร้างเกราะป้องกันตัวเอง เพื่อบอกโลกและบอกตัวเองว่า ฉันยังไหวนะ ฉันยังมีสถานะเหมือนเดิม แอปพลิเคชันต่างๆ ก็ฉลาดพอที่จะเล่นกับจุดนี้ครับ ด้วยระบบเลเวลสมาชิก หรือป้ายสถานะ วี ไอ พี ที่กระตุ้นให้คุณต้องรักษายอดการใช้จ่าย เพื่อคงสถานะของเป็นคนพิเศษเอาไว้ ส่วนในวงการลงทุนก็มักจะมีคนที่เลือกซื้อหุ้นตามกระแส หรือตามเซียนหุ้นดังๆ เพียงเพราะอยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม อยากคุยกับคนอื่นรู้เรื่อง โดยไม่ได้ดูเงินในกระเป๋าตัวเองเลยว่ารับความเสี่ยงได้ไหม เราใช้เงินที่ไม่มีเพื่อซื้อของที่ไม่จำเป็น ไปอวดคนที่เราไม่ได้แคร์ สุดท้ายปัญหามันก็วนกลับมาที่เดิมครับ คือความจริงที่เจ็บปวดในแอปธนาคาร และเมื่อความจริงมันเจ็บปวดเกินรับไหว มนุษย์เราก็มีกลไกป้องกันตัวขั้นสุดยอด นั่นก็คือการแกล้งตายครับ
คุณเคยเป็นไหมครับ รู้ทั้งรู้ว่าใช้เงินไปเยอะ แต่ไม่กล้าเปิดดูแอปธนาคาร ไม่กล้าเช็คยอดบัตรเครดิต หรือช่วงที่ตลาดหุ้นแดงเดือด ก็ปิดแอปทิ้ง ไม่เข้าไปดูพอร์ตเลย พฤติกรรมนี้มีชื่อเรียกน่ารักน่ารักว่า ปรากฏการณ์นกกระจอกเทศครับ ที่เวลามีภัย มันจะเอาหัวมุดดิน เพราะคิดว่าถ้ามองไม่เห็น แปลว่าภัยอันตรายนั้นไม่มีอยู่จริง การแจ้งเตือนยอดเงินต่ำมันเจ็บปวดเกินไป สมองเลยสั่งให้เราเพิกเฉยต่อข้อมูลนั้นซะเลย เราเริ่มรูดบัตรโดยไม่จำยอด เรากดสมัครสมาชิกรายเดือนแอปดูหนังฟังเพลงทิ้งไว้ โดยไม่เช็คว่ามันตัดเงินไปเท่าไหร่ เพราะเราไม่อยากรับรู้ความจริง การทำแบบนี้อาจจะช่วยลดความเครียดได้ในระยะสั้นครับ แต่มันคือหายนะในระยะยาว เพราะดอกเบี้ยเบี้ยปรับและหนี้สิน มันไม่ได้หยุดเดินตามตอนที่คุณหลับตา ปัญหามันจะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ จนระเบิดออกมาในวันที่คุณเอาหัวมุดดินหนีไม่ได้อีกต่อไป แล้วเราจะทำยังไงดีครับ ในเมื่อสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ มันออกแบบมาให้เราเป็นแบบนี้ ทางออกมันมีครับ แล้วมันเริ่มต้นที่การยอมรับและตั้งสติ
เราเห็นแล้วว่าการแจ้งเตือนยอดเงินคงเหลือต่ำไม่ใช่แค่ข้อความธรรมดา แต่มันคือตัวกระตุ้นสัญชาตญาณดิบ ทั้งความดื้อรั้นที่อยากเอาชนะ ความกลัวที่ทำให้หน้ามืดตามัว และการหลอกตัวเองเพื่อหนีความจริง วิธีแก้ไม่ใช่การปิดการแจ้งเตือนครับ แต่คือการรู้ทันกลไกสมองของตัวเอง เมื่อไหร่ที่เห็นยอดเงินต่ำแล้วรู้สึกอยากช็อป ให้คุณหยุดแล้วถามตัวเองว่า ฉันอยากได้ของชิ้นนี้จริง ๆ หรือฉันแค่กำลังโกรธที่เงินหมด หรือฉันแค่กำลังกลัวเสียหน้า เทคนิคที่ใช้ได้ผลเสมอคือกฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ถ้าอยากได้อะไรให้รอไปก่อน หนึ่ง วัน ถ้าพรุ่งนี้ยังอยากได้ค่อยว่ากัน ส่วนใหญ่ความอยากจะหายไปครับ สำหรับนักลงทุนอย่าตัดสินใจตอนกราฟแดงเดือด หรือตอนอารมณ์ไม่นิ่ง ถอยออกมามองภาพกว้าง วางแผนล่วงหน้าตอนที่สติยังครบ แล้วทำตามแผนนั้นอย่างเคร่งครัด จำไว้นะครับ เงินในกระเป๋าคืออำนาจของคุณ อย่าให้ข้อความแจ้งเตือนหรืออารมณ์ชั่ววูบมาพรากอำนาจนั้นไปจากคุณได้ การรู้เท่าทันความคิดคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ถ้าคุณไม่อยากพลาดเทคนิคการเงินและจิตวิทยาการลงทุนที่เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องคิดยังไงก็เงินเอาไว้นะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะมีสติและสตังค์เพิ่มขึ้น สวัสดีครับ